สวัสดีครับ เวลาเราดูตลาดเนี่ย การอ่านให้ออกว่าราคามันจะไปทางไหนต่อนี่สำคัญมากเลยนะครับ มันจะมีสัญญาณหลายอย่างเนาะที่นักเทรดใช้กัน หนึ่งในนั้นก็คือการดูเรื่องโครงสร้างราคา แล้วก็จะมีคำที่เจอบ่อยๆ เลยคือ BOS กับ CHoCH วันนี้เรามาเคลียร์กันชัดๆเลยครับว่า 2คำนี้มันคืออะไรต่างกันยังไง
ใช่ค่ะสองคำนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นป้ายบอกทางบนกราฟราคาเลย แต่ว่ามันชี้ไปคนละทางกันนะคะ ถ้าเราเข้าใจความต่างตรงนี้ได้ ก็จะช่วยให้เราอ่านตลาดได้ขาดขึ้นเยอะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่ากับ BOS หรือ Break of Structure แล้วก็ CHoCH Change of Character ที่บางทีก็ได้ยินคนเรียกว่า MSS หรือ Market Structure Shift เนาะว่ามันบอกอะไรเราได้บ้าง ก่อนจะไป BOS กับ CHoCH ผมขอทบทวนเรื่องโครงสร้างตลาดนิดเดียวนะครับเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้น คือปกติตลาดมันจะมีเทรนด์ใช่ไหมครับ อย่างขาขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นราคามันทำจุดสูงสุดใหม่ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เรียก higher highs หรือ HH แล้วก็มีจุดต่ำสุดที่มันยกตัวสูงขึ้นด้วย เรียกว่า higher lows หรือ HL
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าเป็นขาลงก็จะกลับกัน คือทำจุดต่ำสุดใหม่ ต่ำลงเรื่อยๆ เป็น lower lows หรือ LL แล้วก็มีจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเป็น lower highs หรือ LH การเคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละค่ะ ที่มันสร้างเป็นโครงสร้างหรือ structure ขึ้นมา
โอเค พื้นฐานชัดเจน ทีนี้มาถึงตัวแรกเลยครับ BOS หรือ Break of Structure อันนี้มันคืออะไรครับ
BOS มันคือจังหวะที่ราคาเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับเทรนด์เดิมนะคะ แล้วมันสามารถแบบว่าทะลุจุดโครงสร้างสำคัญก่อนหน้าไปได้ ถ้าเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ การเกิด BOS ก็คือการที่ราคามัน break ทะลุจุดสูงสุดเดิมหรือ swing high ล่าสุดขึ้นไปได้ค่ะ
อ๋อ ส่วนถ้าเป็นขาลงก็คือทะลุจุดต่ำสุดเดิม หรือ Swing Low ล่าสุดลงมา
ถูกต้องค่ะ การเกิด BOS ก็เหมือนเป็นการยืนยันหรือ confirm ว่า เฮ้ย เทรนด์เดิมเนี่ยมันยังแข็งแรงอยู่นะ มันยังไปต่อได้
เหมือนตอกย้ำเทรนด์เดิมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ มันคือการยืดขยายโครงสร้างเดิมออกไป แล้วการเกิด BOS ที่มันชัดเจนจริง ๆ นะคะ มันมักจะมาพร้อมกับการเคลื่อนที่ของราคาที่ค่อนข้างแรง ที่เรียกว่า displacement ด้วย
Displacement ขยายความนิดนึงครับ มันคือยังไงนะ
Displacement ก็คือการเคลื่อนไหวของราคาที่มันดูรุนแรง ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วนะคะ มันบอกถึงความตั้งใจของตลาด หรือว่ามีแรงซื้อแรงขายเยอะจริง ๆ ที่จะดันราคาไปทางนั้น พอเราเห็น BOS เกิดขึ้นพร้อมๆกับ displacement แบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจในเทรนด์เดิมมากขึ้นค่ะ
เข้าใจเรื่อง BOS แล้วครับว่าเป็นการยืนยันเทรนด์เดิม ทีนี้มาดูอีกตัวที่มักจะมาคู่กัน หรือบางทีก็สร้างความสับสน นั่นคือ CHoCH หรือ Change of Character บางทีก็เรียกว่า MSS หรือ Market Structure Shift อันนี้มันต่างจาก BOS ยังไงครับ
ค่ะ CHoCH หรือ COCH เนี่ย ชื่อมันก็บอกนะคะ Change of Character คือบุคลิกหรือลักษณะนิสัยการเคลื่อนที่ของราคา มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่การยืนยันเทรนด์เดิมแบบ BOS นะคะ แต่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนแรก ๆ ว่าเอ๊ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
สัญญาณเตือนเหรอครับ แล้วมันเกิดตอนไหนถึงจะเรียกว่า CHoCH
มันจะเกิดขึ้นตอนที่ราคามันดันไปทะลุจุดโครงสร้างตรงข้ามกับเทรนด์ปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น ในขาขึ้น ปกติเราคาดหวังว่าราคามันจะย่อลงมาสร้าง higher low ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันไม่สร้างแล้วกลับร่วงลงไปทะลุ higher low ล่าสุด อันก่อนหน้าได้ แบบนี้แหละค่ะ คือ CHoCH
อ๋อ คือจุดที่มันไม่ควรจะหลุด ถ้าเทรนด์เดิมยังแข็งแรงอยู่ แต่ดันหลุดลงมา
ใช่เลยค่ะ หรือถ้าเป็นขาลงเราคาดหวัง lower high แต่ราคากลับดีดตัวแรง ทะลุ lower high ล่าสุดขึ้นไปได้ อันนี้ก็เป็น CHoCH เหมือนกัน
ที่เขาเรียกว่า MSS หรือ Market Structure Shift ก็เพราะแบบนี้เองสินะครับ คือจุดที่โครงสร้างมันเปลี่ยนลักษณะไป
ถูกต้องค่ะ มันคือจุดเปลี่ยนของโครงสร้างตลาดอย่างชัดเจน แต่ต้องย้ำนะคะว่ามันไม่ได้การันตีว่าจะกลับตัวทันทีเสมอไป แต่อย่างน้อยมันก็บอกเราว่าโมเมนตัมของเทรนด์เดิมเนี่ยมันเริ่มแผ่วลงแล้ว หรืออาจจะมีแรงฝั่งตรงข้ามเข้ามาแทรกแซง การเกิด Change OCOH ที่น่าสนใจก็ควรจะมาพร้อมกับแรงส่งหรือ displacement ที่ชัดเจนเหมือนกันค่ะ ยิ่งเกิดแรงๆทิ้งร่องรอยความไม่สมดุลไว้เยอะๆ ก็ยิ่งน่าจับตา
โอเค งั้นถ้าให้สรุปความแตกต่างแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือ BOS เนี่ยเกิดตามทิศทางเทรนด์เดิม เพื่อยืนยันว่ายังไปต่อ
ใช่ค่ะ ส่วน Change OCOH หรือ MSS เนี่ย จะเกิดสวนกับเทรนด์ปัจจุบัน หรือการทำลายโครงสร้างย่อยล่าสุด ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนว่า เฮ้ย อาจจะมีการเปลี่ยนทิศทาง หรืออย่างน้อยๆ ก็อาจจะพักตัวลึกกว่าปกติแล้วนะ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ การที่เราแยกสองอย่างนี้ออก มันช่วยให้เราตัดสินใจเทรดได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
โอ้โหสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันให้ข้อมูลเราคนละแบบเลย ถ้าเรายังเห็น BOS เกิดขึ้นต่อเนื่องชัดเจน เราก็อาจจะยังมั่นใจในการหาจังหวะเข้าเทรดตามเทรนด์เดิมต่อไปได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเห็นสัญญาณ CHoCH MSS เกิดขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้ามันเกิดในบริเวณที่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ หรือเกิดหลังจากที่ราคาเพิ่งวิ่งไปเก็บ liquidity ฝั่งตรงข้ามมาหมาดๆ
Liquidity อันนี้เกี่ยวกันยังไงครับ ขออีกนิดหนึ่ง
Liquidity ก็คือพวกสภาพคล่อง หรือพูดง่ายๆ คือจุดที่มักจะมีพวกคำสั่งซื้อขายรออยู่เยอะๆนะคะ อย่างเช่นเหนือ swing high เก่า หรือว่าใต้ swing low เก่า ตลาดเนี่ยบ่อยครั้งมันจะเคลื่อนที่ไปกวาดหรือเก็บ liquidity พวกนี้ก่อนแล้วค่อยกลับตัวจริง ๆ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าราคาพุ่งขึ้นไปกวาด liquidity ที่อยู่เหนือ high เดิม แล้วแทนที่มันจะเกิด BOS วิ่งขึ้นไปต่อ กลับกลายเป็นว่ามันเกิด CHoCH คือร่วงลงมาทะลุ low ล่าสุดได้ แถมมาพร้อม displacement แรง ๆ ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แบบนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างน่าสนใจว่า เอ๊ะตลาดอาจจะไม่ได้อยากขึ้นต่อแล้วหรือเปล่า อาจจะเตรียมกลับตัวลงจริง ๆ ก็ได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ คือ CHoCH MSS มันให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นในบริบทที่น่าสนใจ เช่น หลังจากการกวาด liquidity นี่เอง งั้นวันนี้เราก็ได้ความชัดเจนกันไปพอสมควรเลยนะครับ BOS คือการยืนยันเทรนด์เดิม ยังไปต่อ ส่วน CHoCH หรือ MSS เป็นสัญญาณเตือน เป็นธงเหลืองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือกลับตัวเกิดขึ้นได้
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ให้ลองคิดตามดูเล่น ๆ ว่า ถ้าเราเริ่มฝึกสังเกตจนมองเห็น BOS เพื่อยืนยันเทรนด์เลยเห็น CHoCH MSS เพื่อจับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราคาดการณ์ว่า liquidity หรือเป้าหมายถัดไปที่ตลาดน่าจะวิ่งไปหาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนได้อย่างไรบ้าง การอ่านโครงสร้างราคาก็เหมือนกับการพยายามอ่านแผนที่ความคิดของตลาดนั่นเองค่ะ ลองไปสังเกตกันดูนะคะ